ทุกวันทุกวัน ไม่รู้อะไรจะบ้างเลยก็เป็นแฟนเธอวันวัน
สวัสดีค่ะป.6 ป.6 นะคะ เราเรียนพื้นฐานของศาสนาไปแล้ว แล้วก็เรียนหลักธรรมไปบางส่วน เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นหลักธรรม ซึ่งจะตรงกับในเนื้อหาหนังสือเรียน แต่ว่าจะเรียนน้อยกว่าในเนื้อหาหนังสือนะคะ หลักธรรมของศาสนาพุทธ มาดูกัน มาดูหลักธรรมแรก ชื่อว่า หลักกรรม ไม่ใช่หลักธรรมนะ หลักกรรม กรรมเนี่ยหมายถึงการกระทำ จำเท่านี้พอ กรรมหมายถึงการกระทำ โดยการกระทำจะแบ่งเป็นสองแบบ ก็คือทำดี กับทำชั่ว แค่นั้นเอง นี่คือง่ายๆ ความหมายง่ายๆของหลักกรรม หลักกรรมคือการกรรม กรรมคือการกระทำแบ่งเป็นสองแบบ คือทำดีกับทำชั่ว ทีนี้มันจะมีสองคำที่น้องต้องรู้ก็คือ อกุศลกรรม อกุศลกรรม กับกุศลกรรม นึกออกไหมอ่ะ เวลาเห็นคำว่าอะ ให้นึกถึงคำว่าไม่ดี ไม่เป็นเชิงปฏิเสธ เพราะฉะนั้นอกุศลก็คือทำชั่ว ส่วนกุศลกรรมก็คือทำดีแค่นั้นเอง ทำดี กรรมแบ่งเป็นสองแบบ เป็นการกระทำที่ดีกับการกระทำที่ไม่ดี ก็คืออกุศลกรรมก็คือทำชั่ว กุศลกรรมก็คือทำดี ความหมายแค่นี้นะคะ อันนี้คือความหมายของมันนะ ครูไม่ได้เขียนไว้ให้ ทีนี้มันก็จะแบ่งแยกย่อยการกระทำแต่ละประเภทออกไปอีก จะแบ่งเป็นกาย วจี มโน นึกออกไหม กายคือการกระทำการแสดงพฤติกรรมออกมาผ่านร่างกาย มือ หู ขา แขน ขา จมูก ปาก การกิน การลักขโมย อะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของเราอ่ะ เขาเรียกว่ากายกรรม พฤติกรรม โอ้ยเขียนตัวใหญ่ไป กายกรรมคือพฤติกรรมทั่วๆไป วจีกรรม วจีคือการพูด ก็คือคำพูด พูดดี พูดไม่ดี พูดหยาบ พูดเพราะประมาณนั้น ส่วนมโน มโนจะอยู่ใน ความรู้สึก ความคิด ในจิตใจ ประมาณนั้นนะคะ มาดูอันแรกก่อน ตารางจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะ จะแบ่งเป็นอกุศลกับกุศล อกุศลคือไม่ดี ถูกไหม ทำชั่ว กุศลคือดี มาดูกายกรรมที่เกี่ยวกับการพฤติกรรมที่เป็นอกุศลมีอะไรบ้าง มันจะคล้ายๆกับศีลห้า ถ้าน้องนึกออกนะ เนี่ย อกุศลในเรื่องของกายกรรมก็คือการฆ่าสัตว์ก็อยู่ในศีลข้อ1 การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามนี่เป็นศีลห้าหมดเลย ทีนี้มีอกุศลแล้วก็ต้องมีกุศล กุศลมันก็จะตรงข้ามกับอกุศล เช่น อกุศลบอกว่าไม่ฆ่า การฆ่าสัตว์ใช่ไหม กุศลกรรมมันก็จะบอกว่าเว้นจากการฆ่าสัตว์ ถ้าอกุศลบอกลักทรัพย์ กุศลจะบอกว่าเว้นจากการลักทรัพย์ จะตรงข้ามกันแค่นั้นเอง เนี่ย พฤติกรรม มีความประพฤติผิดในกาม กุศลก็จะเป็นเว้นจากการประพฤติผิดในกาม จะตรงข้ามกันระหว่างทำชั่วกับทำดี แค่นั้น ทีนี้มาดูวจี วจีคือการพูด อกุศลกรรมก็คือการพูดไม่ดี ก็จะมีพูดเท็จ อันนี้จะอยู่ในศีลห้าเหมือนกัน พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบ พูดในเชิงที่ไม่ดี ทีนี้ถ้าเป็นกุศลกรรม มันก็จะเป็นการพูดดี ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ เห็นไหม มันจะตรงข้ามกัน ส่วนมโนกรรม มโนกรรมคือความคิดความรู้สึก ก็จะเป็นความโลภอยากได้อยากมีของคนอื่น เห็นเพื่อน มี อะไรที่เราอยากได้อะ เห็นเพื่อนเขามีเราก็อยากจะมีบ้าง เห็นคนนู้นมีเงินมีทองเราก็อยากจะมีบ้าง อยากจะมีเงินเยอะๆ อยากมีทรัพย์สินเยอะๆ เป็นความโลภ ความพยาบาท อาฆาต โกรธเกลียด อะไรเงี้ย เป็นอกุศลกรรม เห็นผิดเป็นชอบก็คือ เห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดี เช่น เสพสารเสพติด มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดี ก็เลยเสพเข้าไปในร่างกายอย่างเงี้ย ทางที่จริงแล้วสารเสพติดดีไหม ไม่ดี เขาก็เลยเรียกว่าเห็นผิดเป็นชอบ เห็นสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ควรทำแทน ทีนี้มันก็จะตรงข้ามกับกุศล อกุศลบอกว่าโลภใช่ไหม กุศลก็บอกว่าไม่โลภ อกุศลบอกพยาบาท อกุศลก็จะบอกว่าไม่พยาบาท ไม่อาฆาต ไม่เบียดเบียนคนอื่น อกุศลบอกว่าเห็นผิดเป็นชอบ กุศลก็จะบอกว่าไม่เห็นผิดเป็นชอบ แค่นั้นเอง มันจะตรงข้ามกัน ถ้าน้องจำอกุศลได้ น้องก็จะจำกุศลได้ เห็นไหมคะ อ่ะ ลองดูนะ อ่ะ ทวนใหม่ กรรมแบ่งเป็นอกุศลกับกุศล อกุศลคือชั่ว ทำไม่ได้ ไม่ควรทำ ไม่ดี กุศลคือดี กายกรรมคือพฤติกรรม มันจะตรงข้ามกันทั้งหมดเลย ถ้าอกุศลบอกฆ่าสัตว์ กุศลซึ่งเป็นการทำดีก็จะบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำ ฆ่าสัตว์นี่หมายถึงการทำร้ายร่างกายอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ของสัตว์นะลูก ฆ่าคนก็ไม่ได้นะคะ คนก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน วจีกรรมคือการพูด อกุศลบอกพูดเท็จ กุศลก็จะบอกว่าเว้นจากการพูดเท็จก็คือไม่พูดเท็จ จะตรงข้ามกันหมดเลย มโนกรรมคือความรู้สึก เขาบอกว่าอกุศลบอกว่าโลภใช่ไหม กุศลก็จะบอกว่าไม่โลภ แค่นั้นเอง เติมคำว่าไม่ลงไป คือไม่ทำอ่ะ เข้าใจไหม ถัดมาหลักธรรมอีกอันนี้ เห็นมาตั้งแต่ป.3 ยันตอนนี้ เบญจศีล หรือว่าศีลห้านั่นเอง ศีลห้า ทำไมมีสองชื่อ เบญจะ เบญจะแปลว่าห้า ห้า ข้างหลังมีคำว่าศีลใช่ไหม มันก็คือศีลห้า นึกออกปะ แต่ชื่อสวยๆของมันอะคือเบญจศีล แต่ว่าที่เราพูดกันทั่วไปก็คือศีลห้า ทีนี้มาเรียงครูไม่ได้เขียนเลขให้นะคะ เบญจศีล ข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ทำร้าย สัตว์นี้หมายถึงสัตว์หมาแมว วัวควาย คนด้วย คนก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ไม่ฆ่าสัตว์ก็เหมารวมถึงทั้งคน ทั้งหมาแมวนกกาอะไรก็ว่าไป ไม่ฆ่าสัตว์รวมถึงการไม่ทำร้าย ไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้เขาทุกข์ทรมานนะคะ ถัดมาอันที่สองคือไม่ลักทรัพย์ ไม่ลักทรัพย์นี่ก็จะเป็นพวกไม่ลักขโมย ไม่ฉ้อโกง นึกออกไหม การฉ้อโกงก็เป็นการลักทรัพย์อย่างหนึ่ง เช่นทำงานแล้วก็โกงเงินในบริษัท เคยดูในหนังไหม ที่แบบตัวร้ายมันโกงเงินในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็คือผิดศีลข้อ2ไม่ลักทรัพย์เหมือนลักทรัพย์นะคะ 3ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่มีแฟนทีเดียว20คนอะไรเงี้ย มีเมียอยู่แล้วไปมีเมียอีก1 2 3เงี้ย ไม่ประพฤติผิดในกาม รวมถึงการไม่สำรวม ผู้ชายไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ประพฤติผิดในกาม 4ไม่พูดเท็จ รวมถึงไม่พูดเท็จ เท็จคือโกหก ไม่พูดโกหก ไม่พูดโกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดส่อเสียด จะคล้ายๆกับหลักกรรมที่น้องเรียนไปแล้ว สไลด์ก่อนหน้า ก็คือไม่พูดเท็จ รวมถึงการพูดเพ้อเจ้อ พูดไปเรื่อย พูด กระแนะกระแหนคนอื่นอะไรเงี้ย อยู่ในการไม่พูดเท็จหมดเลยนะคะ 5คือไม่ดื่มสุรา ไม่ดื่มสุรารวมถึงสารเสพติดด้วย อะไรก็ตามที่เป็นสารเสพติดอะ เหล้า บุหรี่ อะไรอีกอะ ยาบ้า เฮโรอีน ยาไอซ์ อะไรพวกเนี้ยที่เป็นสารเสพติดอะ จะอยู่ในข้อ5ก็คือไม่ดื่มสุรา เหมารวมไปเลยนะ ทีนี้เบญจศีลมันจะมีขั้วตรงข้าม เราเรียกว่าเบญจธรรม เมื่อกี้เบญจศีลคือสิ่งที่สามารถ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติ เบญจธรรมคือสิ่งที่ควรปฏิบัติ ควรทำ เบญจศีลมันจะเป็นข้อห้ามที่เราไม่ควรทำใช่ไหม ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์อะไรอย่างเงี้ย แต่เบญจธรรมมันจะตรงข้ามกับเบญจศีลก็คือเบญจธรรมจะเป็นสิ่งที่สามารถทำได้ มีคำว่าเบญจะเหมือนกัน เบญจะแปลว่า5แสดงว่าเบญจธรรมมีทั้งหมด5ข้อ เมื่อกี้เบญจศีลก็มี5ข้อ เบญจธรรมก็มี5ข้อเหมือนกัน จะเป็นขั้วตรงข้ามกับเบญจศีล มาดูข้อแรก เบญจธรรมข้อแรกคือความเมตตากรุณา เมื่อกี้เบญจศีลเราบอกว่าไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหม เบญจธรรมจะเป็นขั้วตรงข้าม ไม่ฆ่าสัตว์ก็คือต้องมีความเมตตากรุณา ถัดมาเบญจธรรมข้อ2คือสัมมาอาชีวะ เมื่อกี้ข้อ2ของเบญจศีลก็คือไม่ลักทรัพย์ เราจะทำยังไงไม่ให้เราไม่ลักทรัพย์ เราก็ต้องมีการประกอบอาชีพที่สุจริต อาชีวะแปลว่าอาชีพ อาชีพสุจริต อ่านออกไหมเนี่ย ปกติก็อ่านลายมือครูไม่ค่อยออกนะบนกระดานอะ เขียนแบบนี้อ่านยากไปอีก สัมมาอาชีวะ อาชีวะแปลว่าอาชีพ ข้อ2สัมมาอาชีวะหมายถึงการประกอบอาชีพที่สุจริต อาชีพอะไรก็ได้ที่เราไม่ได้ไปคดโกงเข้ามา 3 สำรวมในกาม ให้เกียรติเพศตรงข้าม อยู่ในศีลในธรรม อะไรอย่างเงี้ย แต่งงานแล้วมีภรรยาแล้วแค่1คน อย่าไปมีชู้ อย่าไปมีกิ๊ก อะไรแบบเนี้ยค่ะ สำรวมในกาม 4 คือสัจจะ เป็นคนซื่อสัตย์ มีสัจจะ สัจจะคือการพูด พูดดี คิดดี ทำดี นึกออกไหม แล้วก็ 5 ก็คือมีสติสัมปชัญญะ หรือความไม่ประมาท ไม่ประมาท ใช้มีสติ รู้จักคิดก่อนที่จะทำอะไรลงไป เขาเรียกว่ามีสติสัมปชัญญะ อยู่ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท แค่นั้นเอง ไม่เขียนผิด ทวนเบญจศีลคือสิ่งที่ควรทำ มี5ข้อ เพราะว่าเบญจะแปลว่า5ประกอบด้วยมีความเมตตากรุณา 2 ประกอบอาชีพที่สุจริตหรือว่าสัมมาชีวะ 3 สำรวมในกาม 4 เป็นคนซื่อสัตย์มีสัจจะ 5 ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทหรือการมีสติสัมปชัญญะโอเคไหม ให้ดูตัวอย่างเนี่ยสัมมาอาชีวะคืออาชีพ คนนี้เขาประกอบอาชีพอะไรในรูปอะ เนี่ยคนนี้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  เป็นอะไรเอ่ย เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นอาชีพที่สุจริตไหมเป็นแบบนี้ทำได้แบบนี้ดีแต่ถ้าขายยาบ้าอย่างเงี้ยสัมมาอาชีวะเป็นอาชีพที่สุจริตไหมคะขายยาบ้าก็ไม่เป็นอาชีพที่ไม่สุจริตนะ เราประกอบอาชีพอะไรก็ได้ที่ สุจริต เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ได้เป็นชาวสวนก็ได้ ถัดมาการมีสติสัมปชัญญะใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาท สุราดื่มได้ไหม บุหรี่ดื่มได้ไหม กัญชานี่ข้างหลังเขียวๆ กัญชาน้ำกระท่อมดื่มได้ไหม ถ้าเราตอบว่าได้แสดงว่าเราไม่มีสติสัมปชัญญะนะเราต้องตอบว่าไม่ได้ถูกไหมไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ไม่เสพยา ไม่เสพกัญชาอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งไม่ดีอะถ้าเรามีสติถ้าเรารู้จักคิดเอาความรู้ที่เราเรียนมาคิดว่ามาคิดพินิจพิจารณาว่ามันคือถูกหรือว่ามันคือผิดเราก็จะสามารถดำเนินชีวิตไปในทางที่ถูกได้ เหมือนเหล้าอย่างเงี้ยดื่มไม่ได้เรารู้อยู่แล้วนี่เราก็ไม่ทำถูกไหม ทีนี้มาดูคำถาม ก่อนหน้านี้ที่เป็นเนื้อหาน้องไม่ต้องจดก็ได้เพราะว่ามันมีอยู่ในหนังสือ นึกออกไหมคะแต่ว่าคำถามนี้ให้จดลงไปนะ ให้ลองดูว่าเนี่ยดูในคำถามเลย กบ คนนี้นะกบแก้วแล้วก็กิ่ง เป็นเพื่อนกันวันหนึ่งมีการสอบคณิตศาสตร์ แก้วคนนี้คนนี้ แก้วเนี่ยสอบได้คะแนนเต็มสมมติเต็ม10ได้10เลย กิ่งนี่คุณกิ่งค่ะคุณกิ่งอยู่ตรงนี้ คุณกิ่งเห็นเพื่อนอุ้ยสอบได้คะแนนเต็ม10เลยอะ รู้สึกอิจฉาก็เลยไปใส่ร้ายเพื่อนว่าไปใส่ร้ายแก้วว่าแก้วอะแอบจดโพย เขียนผิดบอใบไม้สองตัว ว่าแก้วแอบจดโพย โพยก็คือแอบจดคำตอบเข้าไปในห้องสอบอย่างเงี้ย เพื่อต้องการให้แก้วเนี่ยถูกคุณครูเนี่ยหักคะแนน ทั้งที่แก้วเนี่ยไม่ได้จดโพยด้วยนะ แก้วโดนใส่ร้าย ถามว่าการกระทำของกิ่งผิดศีลข้อใด ศีลนี้คือศีลห้าหรือว่าเบญจศีลน่ะ น้องย้อนกลับไปดู ศีลนี้คือศีลห้านะ กบกิ่งแก้วเป็นเพื่อนกัน วันหนึ่งสอบวิชาคณิตแล้วแก้วได้คะแนนเต็ม กิ่งซึ่งเป็นเพื่อนเห็นว่าเพื่อนได้คะแนนเต็มรู้สึกอิจฉา ก็เลยไปโกหกครูว่าแก้วจดโพยเพื่อให้แก้วเนี่ยโดนหักคะแนน เพราะตัวเองรู้สึกอิจฉาไง ไปพูดโกหกกับคุณครู ถามว่า กิ่งเนี่ยทำผิดศีลข้อไหน ในศีลห้าหนูจะเขียนมาว่าข้อ2หนูต้องเขียนด้วยว่าข้อ2คือศีลอะไร สมมติข้อ3 3คือศีลอะไรเขียนมานะคะ โอเคไหมครูว่าน่าจะไม่ยากอ่ะให้เวลาลอก แล้วก็ส่งไป แล้วก็จดลงไปในสมุด แล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองตรงที่แสดงความคิดเห็น เข้าใจไหม ส่วนอันนี้ลอกโจทย์ลงไป ตอบตอบ แล้วก็ตอบเลยหนึ่งบรรทัด ขีดเส้นใต้ให้เรียบร้อย เขียนชื่อตัวเองไว้ด้วยนะคะ ส่งทางไลน์นะ วันไหนก็ได้ที่น้องเรียนวันไหนน้องก็ส่งวันนั้นแหละ ไม่เป็นไร ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนวิดีโอกลับไปดูนะคะ โอเค